ในปี 2026 โตโยต้าได้เปิดตัวรุ่นใหม่ของคราวที่ถูกพัฒนาให้ล้ำสมัยและหรูหรายิ่งขึ้นพร้อมออกสู่ตลาดโลกอย่างเต็มรูปแบบและที่สำคัญประเทศไทยของเราก็เป็นหนึ่งในตลาดหลักที่โตโยต้าให้ความสำคัญมากขึ้นอย่างชัดเจนคราวโฉมใหม่นี้ไม่ใช่แค่รถซีดานแบบดั้งเดิมอีกต่อไปแต่ถูกออกแบบใหม่ให้เป็นสไตล์ crossover ที่ผสมผสานความหรูหราเข้ากับความแข็งแกร่งได้อย่างลงตัว ดีไซน์ภายนอกดูโดดเด่นทันสมัยด้วยไฟหน้าเลดแบบคมชัดกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงพลังและเส้นสายที่ลื่นไหลอย่างมีมิติช่วยเสริมภาพลักษณ์ความเป็นรถพรีเมียมที่มีความสปอร์ตเล็กน้อยตัวรถยกสูงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยทำให้เหมาะกับสภาพถนนของไทยทั้งในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นหรือในต่างจังหวัดที่อาจมีถนนขรุขระ ภายในห้องโดยสารของคราวรุ่นใหม่นี้เรียกได้ว่าหรูหราไม่แพ้รถยุโรปด้วยเบาะหนังคุณภาพสูงระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมและหน้าจอแสดงผลกลางขนาดใหญ่ถึง 12.3 นิ้วพร้อมฟีเจอร์ทันสมัยยอมากมายเบาะนั่งให้ความสบายสูงสุดทั้งผู้ขับและผู้โดยสารมีระบบปรับอากาศแบบแยกโซนและช่องระบายอากาศเย็นที่เหมาะสำหรับอากาศร้อนในประเทศไทย ในด้านสมรรถนะการขับขี่โตโยต้าได้ติดตั้งระบบไฮบริดรุ่นใหม่ที่ทั้งประหยัดน้ำมันและให้อัตราเร่งที่ดีเยี่ยมโดยยังมีตัวเลือกแบบ Plug-in Hybrid ที่สามารถชาร์จไฟและวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนในระยะสั้นเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองรถเงียบมากและให้ความรู้สึกขับขี่ที่นุ่มนวลสะดวกสบายอย่างแท้จริง ความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของคราว 2026 เพราะมาพร้อม Toyota Safety Sense Generation ล่าสุดที่รวมทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ซึ่งช่วยให้ขับขี่บนถนนเมืองไทยได้อย่างมั่นใจทั้งกลางวันและกลางคืน อีกหนึ่งจุดขายสำคัญคือระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ทันที และรองรับผู้ช่วยเสียง AI ระบบนำทางผ่านคลาวด์และอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA ที่ทำให้รถของคุณมีฟังก์ชันใหม่ๆได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ คราว 2026 ไม่ใช่แค่รถฮารูแต่เป็นประสบการณ์ใหม่แห่งการเดินทางที่ผสานเทคโนโลยีความปลอดภัยและความสะดวกสบายเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่มีสไตล์มีสมรรถนะและตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันของคนไทยได้อย่างแท้จริง